ไปทางนู้นนะคะ ไปทางขวามือคือ ที่ลงจากสะพานพุทธนะคะ ก็ไปทางปากคลองตลาดเดิมนะคะ ตรงนี้ที่ รถนะคะ เดี๋ยวดูรถเมล์นะคะ รถเมล์จะวิ่งไปนะคะ สาย แปดสิบสอง ก็ขึ้นสะพานพุทธนะคะ นี่ก็เป็น อนุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ เป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ วันนี้พาเดินเลาะพาหุรัตน์นะคะ หลังจากที่พาไปชมห้างดีโอสยามนะคะ ห้างสุดคลาสสิกในตำนานนะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนนะคะ ตอนนี้เราก็พาทุกท่านนะคะ มาเดินชมตลาดพาหุรัตน์นะคะ ซึ่งอยู่ด้านนอกนะคะ ว่าเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ชุดชั้นในนะคะ ชุดนอน ชุดลำลองอยู่กับบ้านนะคะ ตรงนี้คือย่านเขาเรียกว่าย่านพาหุรัตน์นะคะ อีกอึดใจเดียวก็ถึง เดินเดินทางกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถที่หน้าเพาะช่างนะคะ เดี๋ยวเราข้ามถนนมาแล้วเราจะพาเดินต่อนะคะ ไปยังเพาะช่าง นั่งสาย แปดสิบสอง นะคะ ดีโอสยาม ด้านข้าง ด้านข้างของดีโอสยามนะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ทรงความขลังและความคลาสสิกค่ะ วันหยุดกทมก็ยังมาเก็บขยะนะ ร้านทองแม่ทองสุกนี่ตรงแยกพอดีเลย แยกบ้านหม้อ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าถนนตรีเพชรค่ะ นั่งสายแปดสอง ใครมาทางย่านนี้ต้องดูให้ดีนะคะ มีทั้งเส้น one way แล้วก็ two way นะคะ ย้อนกลับไปกลับมาได้ แต่เราจะไปทางด้านนี้นะคะ เพื่อไปทางถนนตรีเพชร แล้วก็ไปหาป้ายรถเมล์นั่งรถสายแปดสิบสองนะคะ ซึ่งจะ วิ่งขึ้น สะพานพระปกเกล้านะคะ ตรงนี้เป็นตลาดพาหุรัดเก่านะคะ ตัวละร้อยตัวละร้อย ตรงนี้แต่ก่อนเคยคึกคักนะ เนี่ยอาคารเขียวๆตรงนี้ค่ะคือโรงเรียนเพาะช่างนะคะ เมื่อกี้ลืมชี้ให้ดูว่า ร้านโรตีมัตตบะร้านเจ้าในตำนาน เลยมาแล้ว แต่ก่อนตรงนี้คึกคักมากนะคะ ด้านหลังเป็นพาหุรัดพลาซ่านะคะ ซึ่งเราไม่ได้พาเข้าไปชมนะคะ เป็นตลาดพาหุรัดพลาซ่าติดแอร์ ขนม
อะไรดีคะ
เป็นโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ ขึ้นไปหน่อยก็เป็นปากคลองตลาดเก่า ตอนนี้ก็ยืนอยู่ป้ายรถเมล์รอสายแปดสิบสอง เป็นตลาดดอกไม้นะคะ ที่บางส่วนย้ายมาจากปากคลองตลาดนะคะ แต่เราไม่ได้พาเข้าไปชมนะคะ ถัดไปก็จะเป็นวัดเลียบนะคะ วัดเลียบ เฮ้ย วัดราชบูรณะ โทษที อ๋อ อันเดียวกัน วัดเลียบหรือวัดบูรราชบูรณะ คือวัดเดียวกันนะคะ ถ้าวิ่งตรงไปก็เป็นสะพานพุทธนะคะ เลี้ยวซ้ายก็จะไปขึ้นสะพานพระปกเกล้า ซึ่งอยู่คู่กับสะพานพุทธ นี่คือวัดเรียบหรือวัดราชบูรณะนะคะ ไม่ได้แวะชมนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินดูสุดถนนนะคะ จะได้เห็นอนุสาวรีย์ของ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ไปทางนู้นนะคะ ไปทางขวามือคือ ที่ลงจากสะพานพุทธนะคะ ก็ไปทางปากคลองตลาดเดิมนะคะ ตรงนี้ที่ รถนะคะ เดี๋ยวดูรถเมล์นะคะ รถเมล์จะวิ่งไปนะคะ สายแปดสิบสอง ก็ขึ้นสะพานพุทธนะคะ นี่ก็เป็น อนุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะ ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะคะ พาเดินย้อนกลับนะคะ ตรงนี้ก็คือถนนตรีเพชรค่ะ